สวัสดีครับวิดีโอบันทึกการอธิบายพื้นที่นะครับวิดีโอที่ 3 โครงการพื้นที่การเกษตรผสมผสานเชิงท่องเที่ยวนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมจะอธิบายในจุดที่เป็นสระเก็บน้ำนะครับ ในสระเก็บน้ำจุดที่ 2 ที่จะเป็นสระใหญ่ มีความกว้างและมีความลึก สามารถต่อเติมทำเป็นเทอเรสยื่นเข้าไปในน้ำสามารถนั่งเล่นนั่งชมวิวอย่างนี้ได้ หรือจะเป็นพวกเทอเรสโครงลอยนะครับ เป็นทางเดินเป็นทางยื่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ควรจะทำโครงสร้างให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะปล่อยน้ำให้เต็มสระนะครับ ทีนี้ สระเก็บน้ำนะครับ ที่ 2 นี้นะครับ เป็นสระหลักนะครับ ที่จะเก็บน้ำนะครับ เก็บน้ำไว้ในดิน จะรองด้วยผ้าใบก็ได้ หรือจะเก็บน้ำไว้ในดินเลยก็ได้นะครับ ถ้าเก็บน้ำไว้ในดินนะครับ อาจจะต้องให้ผ่านฝนสักปีถึง 2 ปีนะครับ แล้วก็มีการใช้วิธีทางธรรมชาติ ใช้ขี้เลน ผสมขี้วัวนะครับ ผสมแกลบนะครับ แล้วก็มาฉาบทาให้เรียบนะครับ และสระเก็บน้ำที่2เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรสระเก็บน้ำที่2นะครับ จะเป็นสระเก็บน้ำที่จะปล่อยน้ำนะครับ ไหลลงตามร่องลำธารที่จะผันไปสู่นะครับ พื้นที่ด้านล่างที่จะเป็นพื้นที่เกษตรและเลี้ยงสัตว์นะครับ ผ่านเจ้าร่องน้ำตรงนี้ จะเป็นการสูบนะครับ ปั๊มขึ้นมาลงที่ร่องน้ำเลยทีนี้นะครับ ความชุ่มชื้นจากพื้นที่ด้านบนก็จะซึมไปยังพื้นที่ด้านล่างด้วยนะครับ ทีนี้ เจ้าสระที่2เนี่ยน่าจะต้องใช้เวลาดูแลพอสมควรหลังจากที่เราฟื้นสระที่ 1 กับร่องน้ำด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอบๆสระที่ 2 จะเป็นต้นไม้ที่ชื่นชอบน้ำนะครับ1นะครับเป็นอโศกนะครับ ต้นอโศกน้ำได้หมดเลย แล้วก็สิ่งที่ต้นที่อยากจะแนะนำคือต้นไครย้อยนะครับ ต้นไครย้อยสามารถปลูกริมน้ำได้ รากของเขาเนี่ยจะชอบน้ำแล้วก็รากเนี่ยจะชอนชัยนะครับ ช่วยยึด คันของสระน้ำให้แน่น แล้วก็ 3 ที่เป็นไม่ได้นะครับ ต้นลำพู ถ้าสามารถนำต้นลำพูมาปลูกได้ จะมีความพิเศษมากเลยนะครับ ส่วนเจ้าต้นสีเหลืองๆนะครับ จะเป็นไม้ดอกนะครับ จะมีการถมพูนดินเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ลงไม้ดอกไม้ประดับนะครับ หรือจะเป็นไม้ที่ชอบน้ำก็ได้ แต่ถ้าเป็นไม้ดอกไม้ประดับจะแนะนำให้เป็นไม้สีเหลืองนะครับ ตรงนี้ เป็นสุพรรณิกา เหลืองปรียาธรก็ได้ หรือว่าเป็นคูณเหลืองก็ได้ แต่ว่าเจ้าดอกพวกนี้จะไม่ค่อยชอบน้ำสักเท่าไหร่อาจจะต้องยกพูนดินสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ทีนี้ สระเก็บน้ำ ที่2นะครับ ถ้าอยากจะเก็บน้ำให้เร็วนะครับ ก็อาจจะต้องมีการรองผ้าใบจนขึ้นมาถึงชั้น จากก้นสระนะครับ ขึ้นมาจนถึงชั้นบน แล้วก็ค่อย ทำเป็นวงปูนหรือว่าจะเว้นช่วง 1 เมตรไว้ก็ได้ เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยขังอยู่ที่ใน ระดับ 1 เมตรขึ้นและลงนะครับ เจ้าบัวเนี่ยกับเจ้าพวกสาหร่ายเนี่ยรากเขาเนี่ยจะได้ชอนชัยลงไปในดินได้ นี่นะครับ แต่เจ้าสระที่2เนี่ย จะต้องทำหลังจากที่สระที่1นะครับกับร่องน้ำเนี่ย เรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว ทีนี้ พื้นที่สระที่2สามารถผ่านน้ำมายังแปลงปลูกพืชผักกลางแจ้งตรงนี้นะครับ แดดจะลง ตรงนี้แดดจะลงนะครับ สามารถใช้น้ำจากสระที่2มาให้น้ำในพืชผักกลางแจ้งตรงนี้ได้ นะครับ และสามารถใช้น้ำจากสระที่2มาให้น้ำกับพืชนะครับ ไม้ผลนะครับที่อยู่ตรงนี้นี่ครับ เป็นแนวไม้ผล แนวไม้ผลนะครับ จะเป็นไม้ผลกินได้นะครับ ปลูกได้หมดเลย แล้วก็ระหว่างต้นนะครับ สามารถปลูก พริกไทยหรือวานิลาได้นะครับ แต่จะปลูกพริกไทยหรือวานิลาได้ ก็ต่อเมื่อไม้ผลขนาดใหญ่เนี่ยเติบโตเต็มที่แล้วให้ร่มเงาได้แล้ว เพราะว่าเจ้าพริกไทยและวานิลาเนี่ยชอบอยู่ในร่มเงานะครับ แต่ก็ชอบความชุ่มชื้น เพราะฉะนั้นน้ำจากสระที่2ถ้าเราเก็บได้นะครับ สามารถมากระจายความชุ่มชื้นนะครับ เป็นสปริงเกอร์หรือว่าเป็นฝอยก็ได้ครับ ให้มีความชุ่มชื้น และแนะนำปลูกกล้วยนะครับ เป็นกล้วยเอาใบนะครับ กล้วยป่านะครับ ได้หมดเลย ไว้ขนาบข้าง2ต้นไม้หลักนะครับ ไว้ขนาบข้างไม้ผลนะครับ เพราะว่าเจ้ากล้วยเอาใบนี้นะครับ เน้นไม่เอาลูกนะครับ เป็นกล้วยที่ให้ลูกเล็ก หรือว่าไม่ค่อยให้ลูก เป็นกล้วยที่เป็นกล้วยเอาใบนะครับ เพราะว่าจะเป็นแท้งน้ำธรรมชาตินะครับ ในช่วงที่น้ำขาดเนี่ยเจ้าต้นไม้ผลเนี่ยจะได้ดึงน้ำจากต้นกล้วยไป และที่โคนของต้นไม้ผลนะครับ สามารถปลูกพืชนะครับ ตระกูลถั่วบราซิลได้นะครับ แต่ว่าถั่วบราซิลอาจจะไม่ได้งามนะครับ แต่ว่าปลูกได้ เมื่อเวลาใบนะครับเขาตายทับถมกันก็จะเป็นสารอาหารเป็นหน้าดินใหม่ให้กับเจ้าไม้ผลตรงนี้ ทีนี้พื้นที่จอดรถนะครับ เอาไว้รองรับสำหรับผู้คนที่จะมา เข้าพักในพื้นที่กางเต็นท์ในอนาคตในระยะยาว ส่วนในระยะสั้นถ้ายังไม่ได้ทำพื้นที่กางเต็นท์พื้นที่ตรงนี้สามารถเป็นพื้นที่ผลิตปุ๋ยได้นะครับ สามารถนำเศษ ใบไม้พืช หรือว่ามูลสัตว์จากพื้นที่ข้างเคียงเนี่ยมาใช้ผลิต ปุ๋ยได้ เป็นพื้นที่ผลิตปุ๋ยได้นั่นเองนะครับ ในระยะสั้นในระยะต้นก่อนที่จะเป็นพื้นที่รองรับ ที่จอดรถที่จะสำหรับผู้ที่จะเข้ามาพัก กางเต็นท์นะครับ ทีนี้เจ้าวงกลมตรงนี้นะครับ ในช่วงแรกถ้าไม่ได้เป็นอาคารสำนักงานหรือว่าเป็นอาคารต้อนรับนะครับ ก็ให้เป็นพื้นที่โล่งไปก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งศาลาได้สามารถจัดแคมปิ้งได้ตรงนี้ เพราะว่าจะเป็นวิวที่ค่อนข้างจะสวยครับ เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ในระยะต้นให้เป็นพื้นที่โล่งไปก่อนนะครับ ถ้ายังไม่ขึ้นพื้นที่กางเต็นท์เนี่ย ตรงเนี้ยควรจะเป็นพื้นที่ผลิตปุ๋ยนะครับ เพราะว่า 1 ปุ๋ยตรงนี้จะได้นำไปใช้ในพื้นที่ไม้สวนนะครับ สวนทุเรียนหรือสวนป่า สวนผลไม้ผสมผสาน และใช้ในพื้นที่แปลงผักกลางแจ้งตรงนี้ได้ใช้แน่นอน และยังนำไปใช้ในพื้นที่ แปลงผักกลางแจ้งโซนนี้ อีกโซนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูโซนนี้ก่อน และสำหรับสระน้ำที่2นะครับ น้ำที่ไหลลงมาจากสระด้านบนนะครับ มีการปรับสภาพปรับคุณภาพด้วยพืชน้ำบำบัดด้วยร่องน้ำด้วยการไหลนะครับ และสามารถใช้เจ้าน้ำตัวนี้นะครับ สูบนะครับ ผ่านตัวกรองเข้ามาที่สระเล่นน้ำตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นสระเล่นน้ำตรงนี้นะครับ สามารถใช้น้ำจากสระน้ำที่2สูบผ่านตัวกรองแล้วค่อยปล่อยลงที่สระเล่นน้ำตรงนี้ เรียกว่าเป็นสระเล่นน้ำนะครับ กลางแจ้งนะครับ ผู้ที่เข้ามาพักเนี่ยครับสามารถลงมาเล่นน้ำนะครับ ที่สระว่ายน้ำตรงนี้ได้ ส่วนในระยะต้นในขั้นต้นที่ยังไม่ได้ทำเป็นสระเล่นน้ำและยังไม่ได้มีพื้นที่กางเต็นท์สามารถใช้สระตัวนี้เป็นสระเก็บน้ำได้ก่อนนะครับ แต่ควรจะเป็นสระเก็บน้ำที่รองผ้าใบ หรือฉาบเรียบด้วยปูนด้วยคอนกรีตนะครับ ในอนาคตจะได้พัฒนาเป็นสระเล่นน้ำได้ ในระยะต้นก็เป็นสระเก็บน้ำไปก่อนนะครับ เรียกว่าเล่นน้ำนะครับ สามารถมองเห็นนะครับ พื้นที่ปลูกแปลงปลูกได้นะครับ สระนี้รองรับไว้สำหรับผู้ที่เข้ามาพักในพื้นที่กางเต็นท์เท่านั้นนะครับ จะมีการเชื่อมต่อจะอยู่ใกล้กันเดินถึงกันได้ เรียกว่ากางเต็นท์ไปเล่นน้ำไปได้ด้วย ส่วนวิวของพื้นที่กางเต็นท์นะครับ จะมีวิวที่เห็นสระเล่นน้ำสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เห็นสวนนะครับ เห็นวิวทิวทัศน์ต่างๆที่แตกต่างกันออกไป เพราะว่า พื้นที่กางเต็นท์ในช่วง แรกๆเนี่ยครับสระเล่นน้ำเนี่ยน่าจะได้เล่นในช่วงตอนเย็นนะครับ เพราะว่าในช่วงกลางวันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะร้อนอาจจะไม่ได้มีใครเล่น ส่วนตอนกลางคืนก็จะได้วิวบรรยากาศแบบ สระน้ำสวยๆ ในส่วนนี้ เล่นน้ำได้ 20 ท่านสบายๆนะครับสำหรับผู้ที่มากางเต็นท์เด็กๆลงเล่นได้ด้วย เรียกว่าเป็นพื้นที่เรียนรู้สันทนาการของเด็กๆได้ด้วยนะครับ ได้เล่นน้ำได้เล่นดิน ได้ปลูกผักนะครับ ได้เลี้ยงไก่ ได้ทำสวนนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูนะครับสระเก็บน้ำที่2เนี่ยจะเป็นสระเก็บน้ำที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่จะอยู่ตรงกึ่งกลาง ที่จะมีการกระจายน้ำไปยังจุดต่างๆ ได้อย่างทั่วถึง โดยที่ลำเลียงน้ำมาจากเจ้าสระด้านบนนะครับ ผ่านร่องลำธารหินนะครับ ไหลไล่ระดับลงมาที่สระเก็บน้ำที่2 นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนที่พัฒนาพื้นที่ได้สมบูรณ์แล้ว อาจจะใช้เวลาพัฒนาประมาณ 5 ปีนะครับ ไม่น่าเกิน 5 ปีน่าจะได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้ถ้าพัฒนาตามขั้นตอนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามควรจะพัฒนาพื้นที่ไปตามแหล่งที่เราเก็บน้ำได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดี